มีการคุมเข้ม สิบ วันเฝ้าระวังอุบัติเหตุนะคะ สั่งการทุกอำเภอเลยค่ะ บังคับใช้กฎหมายควบคุมวินัยจราจรอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ นายชัยพรแพพิรมรัตน์ค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะคะ ได้มีการประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนจังหวัดชลบุรีนะคะ โดยมีการจัดขึ้นที่ศาลากลางจังหวัดชลบุรีค่ะ มีทางด้านของนายอดิเรกอุ่นโอสถ ปลัดจังหวัดชลบุรี นายเดชาเหลืองอ่อน หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปเข้าร่วมในการประชุมนะคะ ต้องบอกแบบนี้ว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ทางด้านของนายอุทิน ชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรี ได้มีการมอบหมายให้แต่ละจังหวัดนะคะ มีการวางมาตรการควบคุมแล้วก็คุมเข้มในช่วงเทศกาลปีใหม่ จากเดิมเนี่ย เจ็ด วันเป็น สิบ วันค่ะ โดยกำหนดช่วงระยะเวลาควบคุมเฝ้าระวังอุบัติเหตุระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เลยมีการขอให้แต่ละอำเภอมีการปรับแผนในการปฏิบัติการในช่วงดังกล่าวนะคะโดยจังหวัดชลบุรีมีเป้าหมายควบคุมอุบัติเหตุช่วงเทศกาลปีใหม่ไม่เกิน หก ครั้ง เสียชีวิตไม่เกิน สี่ ราย แล้วก็บาดเจ็บไม่เกิน สาม ราย ทั้งนี้ทั้งนั้นขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง มีการคุมเข้มในการกวดขันวินัยจราจร บังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดค่ะ เน้นย้ำมาตรการ สาม ม เมาไม่ขับ ขับรถด้วยความเร็ว ไม่ขับรถด้วยความเร็ว แล้วก็สวมใส่หมวกนิรภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่แห่งท่องเที่ยวนะคะ จึงจะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาในพื้นที่เป็นจำนวนมากให้มีการตรวจเข้ม รวมไปถึงดูแลความปลอดภัยทั้งสถานบันเทิง สถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็ความปลอดภัยทางถนนและทางน้ำค่ะ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยว แล้วก็ลดการเกิดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วย นอกเหนือจากนี้นะคะ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเองค่ะ ยังได้มีการมอบเงินสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาล ตามมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนเงิน ห้าแสนหกหมื่น บาท ให้กับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดชลบุรีด้วยค่ะ
นะครับนี่ก็จะเป็นด่านหลักนะครับเป็นเส้นทาง